ดิฉันนางสำรวยบางสร้อย ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 12 บ้านสวนปอ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เป็นประธานแปลงใหญ่ระดับอำเภอของอำเภอปทุมรัตต์ด้วยค่ะ กลุ่มของดิฉันเข้ามา ในโครงการของกลุ่มแปลงใหญ่ปีพ.ศ. 2561 นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นของเราก็คือมีผู้สูงอายุเยอะนะคะ โครงการนาแปลงใหญ่ตอบโจทย์ให้เราก็คือ 1 ทำให้คน ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี ก็เลยได้ เครื่องจักรกลการเกษตรมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหยอดเมล็ดข้าวนะคะ ที่สามารถลดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ แล้วก็เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งสามารถที่จะแปรรูปไปถึงการ ขายเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปในอนาคต รถเกี่ยวข้าวก็เช่นกันนะคะ อันนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ของเรา โดยเฉพาะแรงงานที่สูงอายุ แล้วก็การแปรรูปหรือเมล็ดพันธุ์ข้าวไปถึงการตลาดเพื่อเชื่อมโยงการตลาดในต่อไปค่ะ ในสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากก็คือได้เครือข่ายที่มีความเข้มแข็ง สามารถที่จะขับเคลื่อนเพื่อรองรับโครงการต่างๆได้
สิ่งที่เป็นปัญหานะครับของพี่น้อง เกษตรกรของอำเภอปทุมรัตต์ก็คือ การร่วมกลุ่มกัน นะครับ การขาดการร่วมกลุ่มกันเนี่ยนะครับก็มี ทำให้เฮา เกษตรกรเนี่ยอ่อนแอบ่มีความเข้มแข็ง นะครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหมกหมมปัญหา สารพัดปัญหาเกี่ยวกับภาคการเกษตรของอำเภอปทุมรัตต์ มีโครงการ แปลงใหญ่เกิดขึ้นทำให้พี่น้องเกษตรกร ในอำเภอปทุมรัตต์ร่วมกลุ่มกัน นะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร แต่ละกลุ่มแต่ละพื้นที่ อำเภอปทุมรัตต์นะครับมีหยังซอยเหลือกันเกื้อกูลกัน เมื่อพบปัญหา คณะกรรมการระดับอำเภอของแปลงใหญ่ได้ลงไปแก้ไขให้ทันท่วงทีจน สามารถเฮ็ดโครงการได้สำเร็จเพื่อส่งเสริมยกระดับแปลงใหญ่ ให้มีคุณภาพให้มีความอยู่ดีเป็นดียิ่ง กินดีแล้วก็สามารถ เพิ่งพาอาศัยด้วยลำแข้งของตัวเองได้ครับ
เป็นกลุ่มเดียวกลุ่มแรกหนึ่งในอำเภอปทุมรัตต์ที่ได้รับรองมาตรฐานข้าว GI ทุ่งกุลาร้องไห้ กลุ่มเราประสบผลสำเร็จคือมีรับรองมาตรฐานทั้งมาตรฐานไทยและมาตรฐานสากล งบประมาณครั้งนี้จะสามารถทำให้เราพัฒนากลุ่มแปลงใหญ่ได้ทั้ง 5 ด้าน กลุ่มแปลงใหญ่เราจึงได้เลือกเครื่องจักรกลที่เพื่อจะพัฒนาข้าวส่งออกจำหน่ายโดยกลุ่มจะมีรายได้แบบยั่งยืน
ชื่อจิรศักดิ์สาตีเป็นประธานกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านโนนโพนะครับเนาะก็เริ่มก่อตั้งเข้าร่วมโครงการปี 61 ครับโครงการนาแปลงใหญ่ก็สนับสนุนหลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวองค์ความรู้ในการผลิต แล้วก็องค์ความรู้ในด้านการตลาด แล้วก็สุดท้ายก็คือเครื่องจักรของโครงการที่เพิ่นมาสนับสนุนก็มีหลายอย่าง อย่างกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านโนนโพนะครับก็สิได้รถเกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์ แล้วก็โรงสีโรงคัด แล้วก็ถ้าเว้าง่ายๆก็คือตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำก็คือสามารถที่สิแปรรูปได้เลยครับความภูมิใจก็คือหนึ่งเราได้มารวมกลุ่มกัน แล้วก็มาช่วยกันในการพัฒนากลุ่มในส่วนของเครือข่ายนะครับเนาะถือว่าเป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่ว่าณปัจจุบันนี้ทุกกลุ่มก็พยายามช่วยเหลือกันอยู่แล้ว แล้วก็กลุ่มใดที่ยังบ่เข้มแข็งพอก็กลุ่มที่เข้มแข็งก็คอยพยายามไป support แล้วก็ไปคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับ
กลุ่มดิฉันเป็นกลุ่มใหม่ เกิดจากกลุ่มนาแปลงใหญ่ก็ได้โครงการนาแปลงใหญ่นี่ล่ะซอยพัฒนา จนเฮ็ดให้กลุ่มของเฮามีมื้อนี้ได้ จากที่ชาวบ้านบ่เคยรวมตัวกันเลยพอเกิดกลุ่มนาแปลงใหญ่ก็อยากที่สิเข้าร่วมแล้วก็อยากสิเฮ็ดนำต้องขอบคุณโครงการนี้หลาย ๆ ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดเจ้าของนี่สิได้เข้าร่วมโครงการนำเพิ่นถ้าผู้สูงอายุหลาย ๆ ในบ้านเฮ็ดก็มีแต่จ้างเพิ่นแหมค่ะ จ้างคันนี้คันได้อุปกรณ์มาเป็นของเจ้าของเองก็คือจะลดค่าใช้จ่ายในตรงนั้นลงมากเลย ศักยภาพเรายังน้อยอยู่แหมค่ะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณของแปลงใหญ่นี่ค่ะ 1,872,950 เครือข่ายนาแปลงใหญ่เพิ่นก็ได้เข้ามาซอยหนึ่งแนะนำการจัดทำเอกสาร แนะนำเรื่องการเฮ็ดโครงการค่ะ สิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดคือเราได้รับสิ่งดีๆ จากเครือข่ายจากเพื่อนร่วมกลุ่มนาแปลงใหญ่ของเราว่า มีหยังเพิ่นก็แนะนำเราได้รับมิตรภาพใหม่ๆที่เราสิบ่รู้จักเลย มันเป็นได้ฮอดปานนี้ติเพื่อนร่วมงาน
ชื่อช่วงเกิดสุขครับบ้านเลขที่115หมู่7ดอกลำ เป็นฝ่ายตรวจรับ วัสดุครับสหกรณ์เพิ่นแนะนำครับเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่ให้ร่วมตัวกันเฉพาะสมาชิกสหกรณ์นะครับปัญหาก็ ถือว่ามีหน่อยครับปัญหานี่มีหน่อยพี่น้องสมาชิกก็พร้อมเอาความใจกันเฮ็ดอยู่ถือว่ามีหน่อยอยู่ครับบ่พอที่ขัดแย้งกันเกินกว่าเหตุครับสมาชิกทุกคน พอใจกับโครงการนาแปลงใหญ่ครับ
ครับผมนายจำรัดเข็มทองประธานนาแปลงใหญ่ หมู่ ที่ 9มีสมาชิกอยู่ปัจจุบัน91ท่านโอ้โครงการแปลงใหญ่นี่ได้หลายแนว ก่อนแรกเข้ามาแปลงใหญ่ก็มีทางเจ้าหน้าที่หลายๆส่วนมาแนะนำ การ เฮ็ด การทำการร่วมกลุ่มกันเพื่อต่อรอง หลายๆแนวที่สิให้กลุ่มเดินหน้าได้โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ก็เป็นตนา ดำเนินการต่อไปผมยังว่ากลุ่มนาแปลงใหญ่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่ทางรัฐบาลได้สนับสนุนมาผมว่าโครงการนี้ครับคงสิ ดีแล้วก็ก้าวหน้า เยี่ยม
เอกณรงค์ ชื่นมณีนะครับเป็นประธานแปลงใหญ่ของ ศูนย์เขาหมู่หนึ่งตำบลโนนสวรรค์นะครับ ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นประธานสปก.ของอำเภอปทุมรัตต์ของเฮานำนะครับ ในการที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแปลงใหญ่นะครับก็คือ ประสบปัญหาก็คือที่เฮาได้ร่วมกลุ่มนะครับมาเจอปัญหาก็คือ ในการขายข้าวบ่ได้ทางกลุ่มเฮาก็เลย มีแนวทางเพื่อที่ สิเฮ็ดข้าวครบวงจรนะครับจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรของเฮา กินดีอยู่ดี มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับต้องยอมรับนะครับว่าโครงการนาแปลงใหญ่ ที่เฮาเฮ็ดมาอยู่นี่นะครับ ถูกต้องตามเป้าหมายคือให้เขาเลือก สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด
บ่เคยร่วมกลุ่มกันอยู่ไผอยู่มันไป เฮ็ดนาจั่งซี้ก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันไปบ่ได้ร่วมกลุ่มกันเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่ที่เข้มแข็งครับภูมิใจที่สุดเลยถือว่าดีนะนาแปลงใหญ่ต่อไปข้าวอินทรีย์เฮาสิได้เฮ็ดเต็มโต ซื้อก็ซื้อข้าวอินทรีย์ดีดีมากๆเลย
ดิฉันวิริยาบุญเทพนะคะตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอปทุมรัตต์ค่ะ ดิฉันเป็นคนที่รับผิดชอบโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ของอำเภอปทุมรัตต์นะคะอำเภอปทุมรัตต์เนี่ย เป็นอำเภอที่มีขนาดเล็กๆนะคะแต่ว่าได้รับงบประมาณในการส่งเสริมโครงการนี้ถึง29กลุ่มด้วยกันนะคะในความภูมิใจของดิฉันนะคะการทำงานโครงการนี้นะคะ มีความภูมิใจมาก เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันนะคะทำให้เกิดความเข้มแข็ง และสามารถทำให้โครงการนี้ผ่านและก็ สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ และ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะของการดำเนินการโครงการนี้ไม่ใช่ตัวเจ้าหน้าที่นะคะ แต่เป็นความเข้มแข็งของกลุ่มและเครือข่ายนะคะ ที่สามารถประสานงานกันทำงานร่วมกันได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางอนันทยาลาสาเกษตรอำเภอปทุมรัตน์นะคะ ตั้งแต่ดิฉันรับราชการมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีโครงการที่เป็นประโยชน์ เป็นโครงการที่ใหญ่และที่พี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่มีศักยภาพได้รับการสนับสนุนงบประมาณอำเภอปทุมรัตน์เป็นอำเภอที่โชคดีที่สุด ที่เกษตรกรได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการผลักดันสนับสนุนให้เกษตรกรเข้าถึงงบประมาณที่ภาครัฐสนับสนุน ที่จะนำไปสู่การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เกษตรกรต่อไปค่ะ